แขนตัวนี้จะมีการรูด ที่หัวแขนนะคะ ทีนี้วิธีการยกยกกันได้หลายวิธีนะคะ ทีนี้วิธีที่พี่หงยกตัวนี้เนี่ย พี่หงจะไม่ให้ตรงนี้เขาขยาย ตรงต้นแขนเนี่ยจะไว้ที่เดิม แต่เราจะยกแค่ข้างบนนะคะ กะระยะอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้คือช่วงต้นแขนนะคะ วางไม้บรรทัดเนี่ยให้เอียง ให้เอียงแบบนี้นะคะ ไม่วางตรงนะคะ วางเอียงนะคะ แล้วก็ขีดมาค่ะนะคะ เราจะยกช่วงนี้ ตรงนี้เราไว้ที่เดิม แล้วเราก็ตัดแยกไปเลยค่ะ ตัดอย่างนี้ก่อนนะคะ แล้วเราก็แยกตรงกลาง ตรงกลางตรงนี้นะคะ ทีนี้เราก็ขยับเนี่ยค่ะ เราจะต้องการมากการน้อย ต้องการจะยกมากยกน้อยนะคะ ก็อยู่ที่เราจะแยกเนี่ยค่ะ นะคะ ตรงนี้ไม่ต้องไปตัดแล้วนะคะ ปล่อยเขาอย่างเงี้ยค่ะ นะคะ เวลาตรงนี้เขาขยายเนี่ย ก็จะได้ขยายเท่าๆกัน ถ้าเราไปตัดตรงนี้อีก ตรงนี้เวลาเราตั้งขยายเนี่ย เขาจะไม่เท่ากัน แล้วเราก็นำกระดาษนะคะ มาแทรก มาแทรก ข้างล่างนะคะ มาซ้อนข้างล่างเนี่ยค่ะ อันนี้จะน้อยไปไหม เราก็นำกระดาษมาแทรกข้างล่างนะคะ อย่างนี้นะคะ ตั้งเส้น ตั้งเส้นกลางแขนเนี่ยออกไปก่อนนะคะ ลากยาวขึ้นไปเลยค่ะ เส้นกลางแขนเนี่ยนะคะ ลากยาวขึ้นไปเลยค่ะ อย่างนี้ แล้วเราต้องการเขาให้บานเท่าไหร่ คือต้องการให้เขายกเท่าไหร่นะคะ ขึ้นอยู่กับตรงนี้เลยค่ะ นำไม้บรรทัดหรือสายวัดตัวก็ได้ค่ะ มาเช็คตัวเลขนะคะ จะขยับออกมาสักหนึ่งนิ้ว เราก็วัดออกมาอย่างนิ้วอย่างนี้นะคะ พอเรากำหนดจุดแล้วเนี่ยค่ะ เดี๋ยวนะคะ เมื่อกี้พี่หง ตรงนี้เราจะต้องแปะกระดาษ แปะ แล้วก็เทป พอเราลากเส้นนี้แล้วนะคะ เราลากเส้นกลางแขนเนี่ยออกไปนะคะ เราก็วัด นะคะ เราจะ เราจะรูดมากรูดน้อยก็อยู่ที่เราเลยค่ะ อันนี้พี่หงกำหนดไว้ ข้างละหนึ่งนิ้ว เราก็วัดไปหนึ่งนิ้ว วัดข้างหลังมาอีกหนึ่งนิ้ว อย่างนี้นะคะ แล้วเราก็แปะสกอตเทปค่ะ ตรงที่หัวแขนเนี่ยค่ะ ตรงที่หัวแขนเนี่ยเขาไปเจอหนึ่งนิ้วตรงไหนเราก็แปะตรงนั้นนะคะ ชิ้นหลังก็เช่นกันค่ะ ชิ้นหลังตรงนี้พี่หงจะตัดไม่สุดนะคะ ตัดพร้อมกับชิ้นหน้าเนี่ยเพื่อที่ว่า เวลาเขาแยกเนี่ยค่ะ เราต้องการหนึ่งนิ้วตรงไหนเนี่ยค่ะ องศาเขาจะได้เท่ากัน ตรงนี้นะคะ ตรงนี้เราก็ปิดทับไปเลยค่ะ ไม่มีผลค่ะ แล้วทีนี้เราก็แต่งเลยค่ะ แต่งเส้นนะคะ เราก็วาดยก จากตรงนี้นะคะ จากหัวแขนเขาเนี่ยนะคะ เราวาดยกไปอีกสักสามหุ่นนะคะ ตั้งขึ้นมาสักสามหุ่นนะคะ แล้วเราก็โค้งหน้าเลยค่ะ เราต้องยกตรงนี้ขึ้นมาด้วยนะคะ เพื่อให้เขารับกับสามหุ่นเนี่ยค่ะ อันนี้สามหุ่นข้างหน้า อันนี้สามหุ่นของข้างหลังนะคะ เราก็ยกอย่างนี้นะคะ เราต้องยกแขนด้วย ตรงนี้ก็จะเป็น หลังนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแขนหน้า ทีนี้เส้นกลางแขนเนี่ยก็จะเป็นตรงนี้ละ เวลาเราเดินรูดเราก็เดินจากจุดนี้นะคะ มาถึงจุดนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นการยกหัวแขนค่ะ